ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็มาที่ลานโพค่ะท่านผู้ชม เข้ามาที่ลานโพ ค่ะเบิ่งบรรยากาศของนอกก่อน ก่อนสิเข้านี่ปากทางมาตะบันหนองหลวงเลยค่ะ อ่าให้ดูก่อนนะคะ นี่ รถมาเต็มวัดมาจากไสน้อขั้นน่ะเนาะ มาจากขอนแก่น ป้ามาไก่ให้ถามเนี่ย ความประสงค์มาอีหยัง ฮะ มาหยังค่ะสวัสดีค่ะ ความประสงค์น่ะมาหยัง มาขอเลขบ่
บ่ครับไม่ไม่ยังว่าอยากหาแนวไปค้าขายใช่ไหม
อ่า เออหาแนวไปค้าขาย บ่ได้มาหาเลข
ครับ
นั่นบ่
ทั้งทั้งสองอย่างนะครับ
สองอย่าง มาหาโชคหาลาภ
ครับครับ
มาบูชากระจับน้ำเพิ่น
ครับผม
จับเงินจับทองหนึ่งตัวเรียกจับเงินจับทองเด้
ครับ
บ่แม่นครู
แม่นบ่
หนึ่งอันเรียกจับเงินจับทอง
ครับ
ค่ะ
งานเลยจับเงินจับทอง
หนึ่งตัวเรียกจับเงินจับทองผู้ใดจองผู้ใดครอบครองก็ จังเจ้าคันมีหา จะสิเอาหาอันน่ะต้องมีรายชื่อหาคนสำหรับคนที่จะใช้
ครับ
อ่าถ้ามีคนหนึ่งครอบครองได้หนึ่งตัวก็ส่งชื่อนามสกุลมาให้ปู่สวด
โอ
อ่า
้
ถ้าจะไปฝากพี่ฝากน้องคนใด พี่น้องคนใดก็เอาส่งรายชื่อมาผู้ใดสิเอานำกูก็ ส่งรายชื่อนามสกุลเขาเขามา
ครับ
อ่า ก็จดชื่อมา
ครับครับจดชื่อให้ผู้สวด
อ่าจดชื่อผู้สิใช้มา
ครับ
ถ้าผู้ไม่ใช้ไม่มีสิทธิ์
ครับ
<laughs> มันจะมีผลต่างตาผู้ที่
แม่แดงสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมาจากไสค่ะ
ได้เจอตัวจริงแล้วเนาะ
จะกลับแล้วบ่นี่ค่ะ
เจ้สว่างค่ะสวัสดีค่ะเจ้สว่าง
อ๋อมาจากน้ำ ขอบคุณค่ะ
ค่ะปู่ไหสายาเจ้สว่าง
อ๋อเจสว่างอันนี้เจแดง
ค่ะ เจ้แดงเนี่ยเห็นแต่ใน อัน YouTube เห็นตัวจริงแล้วค่ะวันนี้
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณ
อ้าวกลับกลับแล้วค่ะแม่แดง
ค่ะกลับแล้วแม่นบ่ค่ะ
ค่ะกลับแล้วค่ะมาแต่เช้า
มาทันพอดีเนาะ
ค่ะ
อ๋อเพิ่นมายืนท่ากันเมื่อกี้นี่
นี่ก็ว่าสิมาแต่เช้าก็บ่ได้มาจ้ะ
แต่เช้าปานนี้ล่ะจากขอนแก่นพู้นเนาะ
จ้า
อืม มาจักหม้องค่ะนี่
ก็มา
ตั้งใจจะมากี่หม้องจะมากี่ที่
เอ้า แต่ว่าสิไปหลายอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
แม่นบ่ไปหลายที่อยู่แม่นบ่ อ๋อ
สิไปหลาย
ว่าสิไปหลายวัดเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สิไปเพิ่นสิไปวัดจุมศรีนำแม่นบ่ เพิ่น ไปขึ้นไปหาปู่ได้ยินแต่เสียงปู่ว่อนๆเทศน์ <laughs> ได้ยินยามใดก็ม่วนยามนั้นป้าเฮาขึ้นไปเบิ่ง คุณค่ะมาจากไสค่ะ
ก็อยู่สว่างนี่แหละเนาะมื้อบุญบ้านนี่ก็ว่าสิไปอยู่เห็นเอิ้นเพิ่นไป
บ่ อืม บุญบ้านไส
เอ้าก็อยู่บ้านที่ปู่เพิ่นไปหั่นเด้ เฮ็ดหยังเฮ็ดบุญแม่นบ่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อือ
บ่เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านปู่เพิ่นไปเปิด
เปิดโชคเปิดลาภให้
เปิดโชคเปิดลาภเอาอั่นปู่มาเข้าบ้าน
อืมเจ้จะถือไหมไอ้ไปซื้ออั่นตัวอั่นจับทายน่ะแหม
อ่า ฮะ อ๋อตัวจับทายซื้อมาแล้ว กันสั่น <laughs>
อืม เออมันบ่บ่มันป้องกันการสั่นได้
จ้ะถือซื้อมาแล้วยังตั้งบ่เป็นตั้งเป็นอยู่บ่ตั้งให้แหน่
อืม
บ่ได้ถือเอามานำ
เออเพราะว่าเห็นเขาอยู่ในใส่อยู่ในวิไล
อืมมีแล้ว
อืม
หันตั้งบ่ทันได้ได้
เออมันจังบ่มันจังบ่สั่น
<laughs> ค่ะ
สิไปทางใดต่อครับมื้อนี้
เฮาถือ สิมานี่ล่ะค่ะจักสิไปไสต่ออีก
อืม
กลับแล้วบ่ค่ะจะกลับแล้วแม่นบ่โอ้เจ๊แดงก็มาสวยมาสามโมงกว่าสี่โมงค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
มาตามเพจเจ้า
บ่ขอบคุณค่ะหลายๆที่ติดตาม
มาตามเพจเจ้ามาก็บ่ถึงบ่ถึงทางถามแน่เจ้
จ้าสวัสดีค่ะ มาจากไสค่ะคะ
มาแต่ธาตุพนม
จ้ะ
สิไปหาปูนั่นนะปูพี่สั่งบัตรอัมพวันนะไปทางไหนบัดนี้
อ๋อเพิ่นปิดวัดค่ะ
เพิ่นปิดบ่
ปิดวัดอำไพวันก็สองถึงสิบห้า
บัดนี้นะ
จ้า
อ้าวเพิ่นคือปิดเนาะ
สิไปไสต่อจ้ะ
พอแล้วว่าสิไปเฮือนเราพุ่นแหละบ่ได้ไปซะเนาะ
เพิ่นแจ้งล่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นปิด
ปิดวัด
เพิ่นปิดเนาะ
บ่ได้ปิดวัดแต่ว่าเพิ่นมีจิตของสงฆ์จะต้องไปไหว้ครูบาอาจารย์เนาะ
เออเพิ่นไปหันไปนี่
จ้าเพิ่นไปนั่นไปนี่
อยู่ที่ใดก็บ้านบง
ค่ะ
บ้านบงไต้นะว่าบอก
แม่นเดินสายคารวะช่วง
เป๊ะอยู่บ้านบงไต้บ่วัดเพิ่นน่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเนาะ ค่ะ
วัดเพิ่นอยู่บ้านหยัง
อยู่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินค่ะปิดถึงวันที่สิบห้าโชคลาภเพิ่นก็สิคือเก่าละมั้งวันที่สิบหกค่ะ
บ้านอย่างงาม เอาใหญ่บ่เอา
มาจากไสค่ะ
มาจากหนองคายค่ะ
หนองคาย
เว่ากับแม่อยู่
โอ้อยู่บ้านใดหนองคาย
อยู่หลัง
เนาะ
หลังปทุมเทพ
อ๋อ
เห็นแม่ไปอยู่วัดโพไซโอ้แม่
บ่ วัดโพธิ์ชัยวัดพ่อเพิ่นน่ะโอ้บ้านพ่อเพิ่นน่ะอยู่บ้านเดือบ้านเซียนอ่าจ้าบ้านเซียนท่าบ่อ
เห็นแม่ไป
คนมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ติดตามอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะเพิ่นใจนกหน่อยจ้า
แฟนคลับเจ๊แดงแน่เนี่ย
เออแฟนคลับเจ๊แดงเหรอโอ้ยติดตามมดนก Channel นะค่ะนกนกมาตะว่างงานว่างเรียนเออฝากติดตามนก Channel นี่ได้อค่ะเด้อทีมงานเจ๊แดงเนาะเพิ่นติดเรียนเพิ่นเคยเลยบ่ได้ใครลงคลิปนะคะเหตุการณ์ปกติไหมวันนี้คนเยอะมากไหนเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูสงสัยเจ๊แดงจะได้มาประจำอยู่นี่ละมั้งสงสัยสิมาประจำอยู่นี่ถ้ารับแขกให้ปูซะไปหยังหน่อยเนาะ <laughs> มาจากไสค่ะมาจากไหนคะขอนแก่นโอ้เมื่อกี้นี่เนาะเอ้ยเฉพาะคุณคุณนาถามกันมาแล้ว <laughs> ป้าดคุณน่ะเทศบาลใดเนาะค่ะสวัสดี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 ค่ะ มาจากไสคะนี่
เอาไปจากหนองหานล่ะที่โทรมื้อเช้านี่ล่ะ
หนองหานบ่
จ้าโทรไปถืออัน
อ๋อ
จ้าละแม่เลยบอกให้แม่มา
บ่
จ้า
โชคดีที่แอดมินเรารับสาย
จ้าก็เลยว่ากะสั่น
ปกติสิบ่ได้รับ
กะสั่นแม่ก็ไปอันนั่นว่าสั่นว่าแม่ก็ไปเออเจ๊แดง
มาจากไสคะน่ะอยู่ไส
ขอบใจหลายๆ
นครพนมบ่ไกลดอกไกลกว่านั้นเขาเจ้าก็มาค่ะ
ได้
เอาหมูกระชิ้นมา
ที่ว่าโทรถามหนูว่าจะเอากลับแล้วบ่
จ้า
อ๋อว่าแม่นสิบ่มามื้อนี้
อ้าวกันว่าใจว่าสิมาก็มาตลก
อืม บ่
โทรถามมื้อเช้าอันเพิ่นว่าสิบูชานำเหมือนเจ้แดงก็เลยว่าอยู่
บ่ บ่
เลยว่าติดต่อเจ
หนองหานใกล้ๆ
อยู่
แดง
นี่
ใกล้ๆมาเอาเองโลดอยู่ใกล้ๆน่ะ
เลยว่าติดเอิ้นอยู่หนองหานสิเดี๋ยวอยู่บ้านไหนเจแดงอยู่บ้านไหน
จ้ะ อยู่บงเหนือค่ะ
อยู่บ่งเนี้ยเอ้า
ข้อใต้ไหม
เดี๋ยวพี่น้องก็อยู่บ่งเนี้ยอยู่บ่โคกสวัสดีมื้อนี่
ข้อใต้ อ้าบ้านโคกสะบัดดีบงเหนือกะ
ใกล้ๆกัน โทรหามื้อเช้าว่าสิบูชาประจำ
แทบรู้จักกันเบิดแล้ววะหน้ากันนะแต่ชื่อจำชื่อบ่ได้
หนูก็เลยบอกอัน ก็เลยบอกเพิ่น add ไลน์เพิ่นเลยว่าอันแม่อยู่หนองหานนี่ใกล้ๆเอ้าแม่คือบ่มาเอาโหลดเลยว่ามันสิบ่มามื้อนี้เนาะ
บ่ บ่ มา มาเอาเองโลดใกล้ๆกัน
มื้อนึงโทรไป ถึงอันอันเดือนสกาว
จ้ะ
อันเดือนสกาวแม่ก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้แม่แม่อยู่ไสหนองหานนี่แม่ก็มาบัดนี้คือหลายมื้อแล้วเด้อันนี้ก็เลยโทรอีก
อืม อืม จ้ะ
บัดนี้ก็เลยบอกอันเดือนสกาวแม่อยากได้เบอร์โทรบัดเดือนสกาวก็เลยเอาเบอร์โทรขึ้นมาบัดนี้
อืมจ้ะ
กลับแล้วบ่ค่ะได้แล้ว
สิกลับ
จ้า
บ่ค่ะ
แล้วได้แล้ว
ปูเพิ่นวางสิ
ขี่มอไซค์มาจากหนองหาน
ว่างใด
คันอยากได้เลขอันนั้นไปเอายึดนั่นปูว่าซั่นน่ะ
อยู่ไส อยู่ไส
ไปเอายึดท้ายรถตู้ปู
โอ้ใต้รถตู้ปู่
โอ้
เพิ่นบอกกันนะ
เอาตามไปเบิ่งด้วยซั่นงวดนี้บ่
เข้าไปเบิ่งแล้ว
พวกนี้เพิ่นบอกเบิ่งในงานน่ะจ้า
งวดนี้บ่ เบิ่งแล้วบ่นกน้อย
ก็หนึ่งเก่านี้
บ่ทันได้เบิ่งแล้ว
หนึ่งเก้า
แต่ว่า
หนึ่งเก้ามันออกไปแล้วดิ
อยากแล้วนี่
งวดก่อนออกอยู่รถอั่น
เบิ่งก่อน
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนงวดก่อนมันยังบอกเก้าหนึ่งตรงๆเนาะโอ้ยเจ๊แดงกะว่าสิซื้อก็บ่ได้ซื้อโอ้ห้าแปดเก้าสี่เก้าสี่ละมั้งนี่
อ๋อห้าแปดแล้วก็เก้าสี่เอ้าเบิ่งตรงนี้ก็ได้ว่าเมื่อกี้ออกตรงนี้
เข้าเป๊ะพอดีเลย อ๋องวดก่อนเอ้ยงวดก่อนเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งตัวน้อยๆโอ้ยท่านผู้ชมก็มาถ่ายอยู่ดิ
เจ๊แดงบ่เบิ่งเนาะ
เออ เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่สนใจ
บ่ ว่าเมื่อกี้เพิ่นว่าเบิ่งตัวน้อยๆนี่
เออ งวดก่อนบอกว่าให้เบิ่งตัวน้อย
สิบ่ออกห้าแปดห้าเก้าบ่
โอ้ยหาเก้าจัดเลย
นี่อาจ ตัวน้อยๆนี่ก็อาจจะเป็นได้
สิบ่แปดเก้าบ่
เป็นปูเป็นปูให้อยู่
นี่แหม่ งวดก่อนเพิ่นมาบอกให้เบิ่งตัวน้อยๆก็เบิ่งอยู่ก็บ่สนใจ
ไปสิลงมาสิไปเบิ่งคันอยากได้เลขขนาดก็ไปเบิ่งอยู่ท้ายรถตู้ปูพะนะ
สง บ่
จ้ะ
เพิ่นบอกบัดนี้ก็เลยว่า
อ๋อ
ยังฝันเกี่ยววันรถแฟนอยู่รถแฟนมันอยู่ห้าห้าเก้าแปดเก้า
ห้าเก้า
ฝันว่าศูนย์ให้เพิ่นดึงฝารถเพิ่นออกพังออกเลย
ห้าเก้า ห้าเก้าแปดเก้ามันก็ตรงกันตัวนี้
กันกับรถตู้
ตรงกันตัวนี้อ๋อ
แต่มากับไผขี่มอ
เอาเอาท่านผู้ชม
แม่มากับหลานหุ่นหุ่นหลานสาว
โอ้ยเสียดายนกน้อย
มอไซค์มาจากหนองหานเนี่ย
มอเตอร์ไซค์มา
ไก่ไม่ยังนี่
ก็บ่ไกลดอกมอเตอร์ไซค์มาก็บ่ไกล
ไกล อยู่แถวหนองลาดนี่เหรอหรือว่าอยู่ไสหรือว่าในเมือง
เออสามสิบโล
ป้าเขาทางไปทางไปอุดรพุ่น
หนองหาน โอ้
อืมสามสิบโลหนึ่งบ่ไกลดอก
ก็บ่ไกลปานใดดอกเป็นหนูขี่ไปในเมืองสกลหนูก็ไป
เบิ่งเด้อ ท่านผู้ชมงวดก่อนเพิ่นบอกมาเบิ่งท้ายรถตู้เพิ่นบอกให้เบิ่งตัวน้อยๆเจ๊แดงก็บ่สนใจก็ถ่ายอยู่เด้ท่านผู้ชมก็สิบ่สนใจคือกันนั่นล่ะแต่เจ๊แดงยังบ่สนใจเนาะโอ้ยเสียดายแฮงงวดนี้ตัวนี้ล่ะมั้งดูสิตัวนี้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊แดงจัดตัวนี้กับหัวห้าหกห้าเก้าห้าหกห้าเก้า โอ้ยเสียดายแห้งเสียดายแห้ง เพิ่นก็บอกคักๆว่าให้มาเบิ่งตัวนี้หน่อยมันก็เก้าหนึ่งถ่ายเราพอดีเราก็เขียนให้เก้าหนึ่งอยู่ ปูก็ได้ สิกลับแล้วบ่หรือฮอดแต่มาค่ะ
วัดจุมศรีได้ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วัดจุมศรีบ่
จ้ะเพิ่นให้
วัดจุมศรีปู่ลงเฟซมื้อเช้านี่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 อ่านอยู่นี่ จะเกิดอีหยังขึ้น เออเพิ่นประกาศปิดวัดมื้อเช้านี่ บ่ฮู้คือกันเพิ่นประชุมกันมื้อมื้อวานนี่เข้าไปก็เลยคุยกันบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิประชุมกัน เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิประชุมกัน เออ ก็สิประชุมกันบ่ได้ลงมติอิหยังกันละมั้งเพิ่นถึงลงเฟซมาว่าปิดวัด ค่ะท่านผู้ชม
งวดว่าใดมันออกเข้าหนึ่งเนี่ย
เพิ่นวางได้ก็มาหั่น
มันออกเลขโซ่บัดนี้มันสิออกตัวใหญ่ว่าซั่น
นั่นล่ะเพิ่นบอกมาเบิ่งตัวน้อยเด้อเพิ่นว่าน่ะ
หืม
งวดก่อนนี่
เออแม่นอยู่บัดนี้เพิ่นว่ามันสิ
เออ
เพิ่นว่าสิออกตัวใหญ่
ออกตัวใหญ่ว่าซั่น
ออกตัวใหญ่บ่
ว่าซั่นทายไว้แน่ล่ะ
แม่น
ออกตัวใดเพิ่นว่าสี่ตัวใดว่าหั่น
นี่ทางเทิง
สี่คือบ่
เขาสิออกทั้งเครื่องละบัดนี้มันออกข้างล่างว่าซั่นเพิ่นว่า
อยู่หันแล้วว่าซั่น
อืมเทิงๆ
ให้มันออกตัวน้อยบัดนี้สิออกตัวใหญ่
อยู่หันมันก็สิเป็นอีหยังล่ะฮะ
ซื้อเบิดซุโตนี่ห้าแปดห้าเก้าห้าสี่
มีเงินหลายคือเจ๊แดงมันก็แม่นแหล้วผู้ถือมาหลายแล้ว
<laughs> โอ้ยแม่นอยู่จะตามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ซุ่มผู้นั้นถือหลายมันก็ใจน้อยอยู่เด้
ตามผู้มีเงินหลายบ่ได้เด้นะ
ถ้าผู้มีเงินหลายแล้วใครอยู่
เออ เอาตามกำลังเจ้าของพิจารณา ตามดวงตามโชคเฮาล่ะเนาะเงินเทวดาเนาะเงินบุญกุศลเฮานั่นแหละ
เงิน มีบุญอีหลีผู้มีบุญค่อยได้
เงินบุญเฮานั่นแหละ ผู้บ่มีเงินหลายปานใดก็ซื้อยังบ่ถูกอยู่ ถ้าบ่มีบุญ
ซื้อเท่าใดก็บ่ถือคันบ่มีบุญ
แม่น
ของเงินเทวดาแม่นแท้ๆ
แม่น ค่ะ กลับแล้วแม่นบ่ค่ะบัดนี้ เอ้ย ค่ะขอบคุณค่ะ มาแต่เช้าเลยมาพ้อคนหลายเนาะค่ะ ประมาณสามสี่โมงแล้วเจ๊แดงมานี่พุ่นน่ะ
โอ้ยเป็นที่พระเจ้าเนาะนี่เนาะ
จ้าเป็นที่เพิ่น เจ๊แดงขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
คนพันหนึ่งคนเดียวกัน
มาจากบ้านใดคะ สวัสดีค่ะน้องจำปาใกล้ๆตัวนี้ ค่ะใกล้ๆนี่ตัวนี้ ค่ะสวัสดีค่ะมาจากไสค่ะ
อุดรค่ะ
อุดร
ปากค่าย
อ๋อจ้ะ เอา มาอย่างความเจตนามาค่ะ
มาบู บูชากระจับค่ะ
บูชากระจับเงินกระจับทองเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็บ่ได้เอาเครื่อง